สวัสดีค่ะทุกคนลีเองนะคะ คลิปนี้นะจะพาทุกคนมาทำสีผมด้วยตัวเองกันค่ะ ยี่ห้อที่ลีเลือกมาวันนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ Blackpink นะคะ Mise En Scene นะคะเป็นสีกากีนั่นเองนะคะ จะออกเป็นน้ำตาลอมทองนิดๆอมเขียวนะคะ เป็นสีที่เบสผมของลีน่าจะไปได้นะคะ เพราะว่ามันจะออกเป็นสีน้ำตาลดูสิโคนดำแบบหลายเซนมากเลยนะคะ ตอนนี้ไม่สามารถไปทำที่ร้านได้นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ลินอยู่ที่พื้นที่สีแดงแล้วก็คืออัตราการระบาดของโควิดมันหนักมากนะคะ ไม่กล้าไปไหนเลยนะคะ อยู่แต่ในบ้านทุกคนก็ save ตัวเองอยู่แต่ในบ้านนะคะ สีนี้นะคะลินได้มาในราคากล่องละ สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ ซื้อใน Shopee นะจ๊ะทุกคนก็แน่นอนว่าไม่ออกบ้านก็ช่องทางออนไลน์ดีที่สุดนะคะเล่าก่อนก่อนหน้านี้ลีน่ะเคยทำสีผมด้วยตัวเองมาแล้วแบบโฟมนี่แหละแต่จำยี่ห้อไม่ได้แล้วประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ แล้วมันพังมากอะทุกคนคือตรงเนี้ยเป็นสีหนึ่งแล้วตรงเนี้ยก็เป็นอีกสีหนึ่งใช่ปะหลังจากนั้นลีนก็ไม่ทำสีผมเองเลยทำที่ร้านตลอดนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเสียเงินหลายครั้งแล้วก็เสียเวลาแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเราก็โดนสารเคมีหลายครั้ง เพราะว่าเราอ่ะจะต้องไปแก้ที่ร้านใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าตัดปัญหานี้ไปเลยไปทำที่ร้านอย่างเดียว แต่ว่ามาครั้งนี้ก็มาวัดดวงอีกทีนะคะ ว่าทำออกมาแล้วสีมันจะสวยถูกใจไหมนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันจ้า ภายในกล่องนะคะ ก็แกะออกมามันก็จะมีเป็นตัวนี้หัวปั๊มนะคะ แล้วก็อะไรบ้าง ตึดึน <laughs> นี่นะ
เขามีผ้าคลุมมาให้ด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักมาก แต่ว่า ใส่ยังไงวะ อีกแล้ว <laughs> ใส่ยังไงอ่ะ ทุกคนบอกหน่อยว่ามันใส่ยังไง ใส่ยังไงวะ ขออนุญาตงงแป๊บนึงก่อน
ผสมไปแล้วนะคะ เรียบร้อยนะทุกคนด้วยการแบบวนๆแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าข้างในอ่ะมันมีแบบอุณหภูมิร้อนๆขึ้นมาด้วยนะจ๊ะ เออ ก็เดี๋ยวลินก็จะทำการแบ่งผมนะคะ ผมสั้นก็ทำง่ายนะทุกคน แบ่งผมออกเป็นแบบสามส่วนละกันเนาะ ส่วนบนตรงนี้ ผมสั้นแป๊บเดียวเสร็จน่าจะใช้เวลาไม่นานนะคะ ในการลงนะ ถุงมือเขาก็จะมีมาให้เหมือนกันนะคะ ในกล่องนะ วันนี้เรียนแบบใส่เสื้อสีดำมาเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะ <laughs> เพื่อมันจะเลอะเนาะ โอเค เดี๋ยวจะมาลงมือ <laughs> ปั๊มแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เอาตรงนี้ออกอ่ะ อุ๊ยโคตรอ่องอ่ะ <laughs> เขินไหม โอ้ มาแล้วมาแล้ว ก็ลงไปจ้ะ
หอม
เดี๋ยวเราค่อยมาขยำทีเดียว
อีกที
มาลุ้นกันว่า ทำออกมาแล้วสีมันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคะคือตอนเนี้ย สีมันน่าจะแบบเออเริ่มกินแล้วแต่ว่าลีรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าทำไมมันออกเป็นสีแบบเหมือนน้ำตาลเข้มไปงั้นอะ เฮ้ยแต่แบบที่ที่ปกมันจะเป็นน้ำตาลอ่อนๆไม่ใช่หรอ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอแล้วทำไมตรงนี้มันแบบเฮ้ยมันเข้มๆอะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองไปล้างดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นสียังไงนะ เดี๋ยวเราไปออกแดดดูกันนะคะว่าสีมันเป็นยังไงบ้าง มันมีแบบอมเขียวๆด้วยนะ สีสวยนะคะ อันนี้แดดจ้ามากเลยอะ <laughs> สรุปเลยนะคะว่าสีที่ได้ออกมาก็พอใจนะคะ ชอบเมื่อออกแดดแล้วสีมันสวยดีนะคะ ก็ไม่ทำให้หน้าโทรมนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่าทำง่ายแล้วโฟมเขาเยอะนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยไม่ฉุนเลย กลิ่นหอมโดยเฉพาะตัว เอ่อตัวทรีทเมนต์ที่มาในกล่องหอมแบบทั้งห้องน้ำเลยนะคะ แล้วก็แบบเข้าไปทีหลังยังได้กลิ่นเลยหอมมากๆนะคะ ชอบแล้วก็ผมเนี่ยไม่แบบไม่เสียไม่แห้งไม่กระด้างขึ้นนะคะ โอเค รู้สึกว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดอยากจะทำสีผมอีกนี่น่าจะเลือกเป็นยี่ห้อนี้อีกนะคะ Mise En Scène นะคะ ทุกคนของเกาหลีนะ Blackpink นั่นเองนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็จบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ